ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านกริชนะเซอร์วิสวันนี้ผมพามาดูรีวิวเปลี่ยนมอเตอร์ยกฝาท้ายเอสติเมอร์ปี2008มาครับวันนี้ปริชนะจัดให้ครับด้วยอะไหล่แท้ที่เราคัดมาอย่างดีรถคุณลูกค้าก็กลับมาใช้งานได้เลื่อนๆสบายสบายเหมือนเดิมแล้วครับเปลี่ยนเสร็จแล้วมาดูรีวิวการเปิดปิดกันชัดๆเลยครับรับรองว่าใช้งานได้ดีไม่มีสะดุดขายห่วงแน่นอน ที่ร้านเราทำอะไรบ้างเราดูแลครบวงจรครับรับซ่อมเปลี่ยนสลิงกลอนมอเตอร์และติดตั้งประตูสลายไฟฟ้าพร้อมการันตีอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับที่ไว้ใจให้คริษณาเซอร์วิสได้ดูแลรถยนต์คันสำคัญของคุณลูกค้าสนใจอยากสอบถามหรือจะนัดคิวเข้ามาคุยกันก่อน0 9 4 5 7 1954หรือแวะมาหาเราที่ร้านได้เลยร้านอยู่ที่เอกชัน1ยอยู่ข้างๆ เตือนจำพิเศษธนบุรีเลยครับมาง่ายมากๆฝากเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆทุกคนไปกดติดตามผลงานดีๆของพวกเราได้ที่ f a c e b o o k y o ยูท b e และติดกรอบด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวงานต่อไปกรษณาเซอร์วิสงานคุณภาพดูแลทุกคันด้วยใจเหมือนดูแลรถตัวเองเลย